สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ สวัสดีตอนเช้าๆจ้า แปดโมง แปดโมงกว่าแล้วจ้าพี่น้อง วันนี้ วันนี้ได้ วันนี้ก็จะเป็นวันที่จะสระผมนะคะ ทีนี้ผมมันก็ชี้โดชี้เดจ้ะพี่น้อง <laughs> มาถึงเวลาสระ ถึงเวลาสระแล้วครบกำหนดสระแล้ววันเนี้ย มันก็จะเป่าแล้วมันไม่เข้ารูปจ้ะพี่น้อง วันนี้ก็มีเรื่องคุยนิดๆหน่อยๆนะคะ สำหรับคนนะ คนบางคนนะ ถ้าคิดจะมาแต่งงานกับคนฮ่องกงล่ะ พี่น้องต้องคิดดูก่อนนะ บางคนญาติพี่น้องอะนะเขาบอก ติดต่อให้หน่อยสิ ติดต่อให้ ติดต่อคนฮ่องกงให้หน่อยสิ ว่างั้นนะ <laughs> อ่า มันยากจ้ะพี่น้องในการติดต่อเนี่ยมันยากจ้ะพี่น้อง แล้วมันแล้วแต่ดวงที่ว่าเราจะไปเจอไปเจอเองจ้ะพี่น้องมันเป็นอย่างนี้ สมัยก่อนเขาก็มีแม่สื่อแม่ชักแม่สื่อเนี่ยนะในสมัยก่อนที่พวกรุ่นพี่ๆที่เข้ามานะ ที่เข้ามาอยู่นะ ที่เขาแต่งงานมาอยู่นะ สมัยก่อนก็จะมีการชักนำการการที่ว่าเป็นแม่แม่สื่อสมัยก่อนนู้นนะนะ เพราะว่าคนสมัยก่อนนู้นก็แต่งงานก็ก็แต่งงานกันยากลำบากในการหาเมียก็ยากลำบากอยู่เหมือนกันใช่ไหมล่ะ เพราะว่าสมัยก่อนนู้นฮ่องกงก็ยากลำบากใช่ไหม ก็ส่วนมากเขาก็อยากจะได้เมียเขาก็จะแต่งเมียจะหาเมียมันก็ ก็ยากว่างั้นเถอะ มีโอกาสยากทีนี้ก็เลยมีแม่ชักแม่สื่อเนี่ย ก็บางคนก็ได้ในมาในได้ คือได้แต่งมาในทางนี้ไง แต่กบน้อยนี่รู้จักเองจ้ะ รู้จักเพื่อนก็แนะนำมาให้รู้จักจ้ะ ก็เลย ถ้าเรารู้จักแน่เราคลุกคลีกับพวกนี้นะเรามันก็จะมันก็จะมีโอกาสจ้ะพี่น้อง ถ้าถามว่าเคยคิดไหม ไม่เคยคิดนะ ไม่เคยคิดจะจะได้ ไม่เคยคิดว่าจะได้เอ่อจะได้รู้จักคนต่างชาติ หรือว่าได้แต่งงานมาต่างประเทศแต่ไม่เคยไม่เคยคิดนะ ไม่เคยคิด คิดแต่ว่าเราอยู่เมืองไทยเราอาจจะได้ผัวผัวไทยก็ได้คิดอย่างเงี้ยนะ <laughs> แต่แต่จริง ๆ แล้วไม่มีใครมาจีบ ไม่มีใครมาจีบเลย มีเคยเคยเข้ามาคุยคุย เคยเข้ามาผู้ชายพูดถึงผู้ชายไทยอะนะคนไทยอะนะ เคยเข้ามาคุยคุยแต่ไม่ใช่ว่าเป็นแฟนไงคุย มาเข้ามาคุยเฉยๆพูดคุยเฉยๆอะเขาไม่ได้ว่าชอบหรือว่าอ่าเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยไม่มันไม่มีไงมันไม่มี ก็ ก็รู้จักสามีกับเพื่อนแนะนำให้รู้จักนี่แหละรู้จักกับเพื่อนเพื่อนเขามีมีแฟนเป็นชาวฮ่องกงอยู่แล้วก็รู้จักกับเขาทีนี้ก็พาไปเขาพาไปเที่ยวด้วย ก็ได้รู้จักกับสามีเนี่ยจ้ะก็เลยติดต่อกันมาก็เลยได้แต่งงานกัน ก็แต่งกันไวนะก็แต่งกันไวก็แล้วแต่คนนะพี่น้องนะ บางคนบางคนเขาไม่ชอบเขาก็ไม่ไม่ไม่แต่งไม่อะไรนะแต่สามีสามีบอกว่าเห็นเห็นทีแรกก็ถูกชะตาแล้วก็ว่างั้น เห็นทีแรกก็ถูกชะตาแล้วก็คิดว่า คิดว่าจะเป็นเมียเขาว่าคิดว่าจะเป็นเมียเขาว่าอย่างนั้นนะนะ ถามกันแล้วก็คิดยังไง คิดว่าจะเป็นเมียนะคิดว่าจะได้จะได้จะได้แต่งงานด้วยล่ะคิดว่าอย่างนั้นเขาคิดว่าอย่างนั้นนะนะ เขาเห็นแล้วเขาชอบเลยเขาว่าอย่างนั้น ก็รู้จักกันได้ประมาณสักปีหนึ่งพอดีก็เลยแต่งงานแต่งงานก็มาอยู่ฮ่องกงจ้ะพี่น้อง พูดถึงจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากนะ ก็แล้วแต่นะถ้าเกิดถ้าเกิด ผู้ชายบางคนเขาไม่ชอบเขาก็ไม่แต่งเขาก็ไม่พูดเรื่องแต่งเลยนะผู้ชายบางคนนะ อ่า ก็แล้วแต่แหละพี่น้องจะใครเจอแบบไหนก็แล้วแต่นะบางคนก็ บางคนก็ต่างกันบางคนก็ไม่เหมือนกันนะเนาะประสบการณ์นะนะพูดถึง สมัยสมัยเนี้ยถ้าเกิด ก็ไม่ได้เสียกันก่อนก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะ บางคนบางคนได้เสียกันก่อนแล้วมาทิ้งกันทีหลังก็มีบางคนก็ยังไม่ได้เสียก็ไปแต่งก็มี อย่างนี้ก็มีไงใช่ไหมล่ะ แต่สามีเนี่ยเป็นผู้ชายที่รับผิดชอบจ้ะพี่น้องเขาเป็นคนที่รับผิดชอบ เขารับผิดชอบดีจ้ะพี่น้องเขาตั้งแต่เห็นตั้งแต่แรกเจอ สามีก็ไม่หล่อไม่อะไรหรอกจ้ะเป็นคนที่ สามีก็ทำงานทำงานบริษัท คือ ในตอนนั้นที่รู้จักกันนะสามีไม่ใช่จริงจริงจริงๆแล้วสามีไม่ใช่เป็นคนมีเงินนะ จริงๆไม่ใช่เป็นคนมีเงินนะ เป็นคนที่ทำงานกินเงินเดือนจ้ะทีนี้ก็แต่งมามาอยู่ เขาก็รับผิดชอบดีพี่น้องเขารับผิดชอบดีทุกอย่าง คือเขารับผิดชอบดีมีลูกมีเต้าเขาก็รับผิดชอบดี ทำงานหาเงิน เลี้ยงลูกเมียเขาก็รับผิดชอบดีเขาก็ดีในในทางนี้นะ ผู้ชายฮ่องกงแล้วส่วนมากก็จะดีในทางนี้ถึงฐานะจะไม่ร่ำรวย ฐานะปานกลาง ที่ฮ่องกงนะมันเงินเดือนประมาณนี้สมัยก่อนนะเงินเดือนประมาณนี้ก็ มันก็ไม่เยอะนะถ้าพูดถึงที่ที่เมืองไทยได้เงินเดือนสี่ห้าหมื่นสมัยก่อนนะนะตั้งแต่สมัยแรกๆด้วยนะ สี่ห้าหมื่นนะสำหรับเมืองไทยก็เยอะแล้วใช่ไหมล่ะอยู่เมืองไทยใช่ไหมล่ะแต่ที่นี่มันนิดเดียวจะพี่น้องมันไม่เยอะ ใช่ไหมล่ะ สมัยที่รู้จักกันใหม่ๆเนี่ยเงินเดือนมาห้าหกหมื่นเอง สมัยรู้จักกันใหม่ๆ แต่ทีนี้สามีทำงานจะสี่สิบปีแล้ว ก็ เขาก็ได้เลื่อนตำแหน่ง ก็สามีอายุเยอะแล้วเนาะใกล้จะเกษียณแล้วจ้ะพี่น้อง ทำงานเกือบจะสี่สิบปีแล้ว เขาก็ได้เลื่อนตำแหน่ง ไปรองผู้จัดการจ้ะ เลื่อนตำแหน่งไปรองผู้จัดการ สามีทำงานหน้าที่การงาน ก็ดีจ้ะพี่น้อง หน้าที่การงานดีจ้ะมั่นคงจ้ะไม่มีอะไรก็ทำงานจนเกษียณจ้ะพี่น้อง ก็บริษัทเขาเชื่อถือได้ เป็นบริษัทของการสายการบินจ้ะ สามีกบน้อยทำงานบริษัทของสายการบิน ทำงาน airport ทำงานสายการบินทำงานเกี่ยวกับเครื่องบินจ้ะ คือตอนนี้ก็ไม่ลำบากนะสมัยก่อนมาใหม่ๆก็ลำบากต้องประหยัด ต้องประหยัดนะ แต่ตอนนี้ไม่ต้องประหยัดคือประหยัดแล้วแล้วแหละแต่ว่าเราไม่ต้องประหยัดถึงคือถึงเหมือนสมัยก่อนไง คือเราอยากกินอะไรเราก็ซื้อกินอย่างอาหารไทยเนี่ย พวกผักพวกของไทยเนี่ยมามันแพงใช่ไหมแหละ ทีนี้เราก็ได้กินเราก็ได้กินเราก็อยากกินเราก็ซื้อกินพี่น้อง คือมันไม่จำเป็นจะต้องประหยัด จัดเหมือนสมัยก่อนนู้นเราแค่ประหยัดไอ้ที่ว่า ประหยัดได้ก็ประหยัดนะนะอันไหนไม่ประหยัดก็ไม่ไม่ประหยัดหรอกอย่างว่านะ <coughs> คือเรา ใช้จ่ายเนี่ยคือเราต้องอยู่ได้ใช่ไหมล่ะเราอยู่ไม่ได้แล้วถ้าเกิดค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอย่างเงี้ยเราก็อยู่ไม่ได้แล้วใช่ไหมล่ะ เพราะฮ่องกงเนี่ยอะไรก็แพงจ้ะพี่น้อง อะไรก็แพงหมด แพงทุกอย่างเลยจ้าจะกินแต่ละมื้อเนี่ย จะกินแต่ละมื้อเนี่ยก็แพงจ้ะพี่น้องถ้าคิดเป็นเงินไทยก็เยอะนะค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายเฉพาะค่ากับข้าวนะ ก็วันหนึ่งก็เป็นพันหลายพันนะ วันหนึ่งวันหนึ่งก็หลายพันอยู่หรอกว่าสามคนอ่ะนะ พูดถึงใครคิดจะมาแต่งงานกับคนฮ่องกงคิดดูดีๆก่อนนะ พูดถึงไงการเป็นอยู่นะมันสุขสบายมันมันลดลาอะไรทุกอย่างมันสะดวกสบายจ้ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าจะเลือกแบบว่า อ่าถ้าเกิดจะอยากจะมาเนี่ยจริงๆเนี่ยให้เลือกเอาที่ ให้เลือกเอาผู้ชายที่มีฐานะหน่อยก็แล้วกัน อย่าอย่าไปเลือกที่ว่า ฐานะที่ว่าแย่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยอยู่บ้านรัฐบาลอย่างเงี้ย อาศัยอยู่บ้านรัฐบาลอย่างเงี้ย ใช่ไหมล่ะ ถ้าอยู่บ้านเขาก็ก็จะดูก็จะรู้เลยแหละผู้ชายมีเงินไม่มีเงิน อ่าอย่าเลือกคนที่ว่าเช่าบ้านอยู่ต้องให้มีบ้านเองอย่าเลือกคนผู้ชายที่เช่าบ้านอยู่นะเพราะว่ามันไม่แน่นอนจ้ะพี่น้อง มันจะย้ายไปย้ายมา <laughs> ให้เลือกผู้ชายที่มีบ้านแล้วซื้อบ้านแล้วซื้อบ้าน ให้ให้ซื้อบ้านได้ว่างั้นเถอะ อย่างสามีก็ซื้อบ้านได้แล้วก่อนที่จะแต่งนะซื้อได้ซื้อได้ปีกว่าๆสองปีนี่แหละถึงจะแต่งงานกันนะ ถ้าคนที่มีฐานะดีหน่อยก็อยู่บ้านเอกชน คนที่มีฐานะดีหน่อยอยู่บ้านเอกชน บ้านกบน้อยมันเป็นบ้านรัฐครึ่งรัฐบาลครึ่งเอกชนจ้ะมันขึ้นอยู่กับเอกชน เขาจะมีเขาจะแบ่งเป็นส่วนๆไปนะอยู่บ้านรัฐบาลหรือว่าบ้านเอกชนเนี่ยเขาจะแบ่ง เขาจะแบ่งไปเลยนะ ก็แล้วแต่ แล้วแต่ใครหาได้ล่ะพี่น้อง <laughs> คนหาไม่ได้คนหาได้รายได้น้อยก็อยู่บ้านรัฐบาลไปจะเช่ารัฐบาลไปจ้ะ ถ้าคนมีรายได้เยอะหน่อยก็อยู่ซื้อบ้านเองอะไรอย่างเงี้ย ก็มีปัญญาผ่อนก็ซื้อไปจ้ะพี่น้องเขาต้องดูด้วยนะเขาจะดูเงินเดือนดูอะไรด้วยนะ ก็ถือว่าไม่ลำบากหรอกนะ เพราะว่าเพราะว่าเราตัวเราเองเราไม่ได้ทำงาน ต้องเอามาอยู่ไม่ได้ทำงานเพราะว่าสามีไม่ให้ทำงานจ้ะ สามีไม่ให้ทำงานแต่ญาติพี่น้องเขาอยากให้เราทำงานแต่ทีนี้สามีบอกไม่ให้ทำงานจ้ะพี่น้อง ก็ส่วนมากคนคนผู้หญิงคนไทยที่มาอยู่นะส่วนมากเขาทำงานกันน่ะนะ จะมีเรานี่แหละไม่ทำงานก็มีน้อยคนที่จะไม่ไม่คือไม่ได้ทำงานนะน้อยคนนะนะส่วนมากผู้หญิงที่มาแต่งงานกับฮ่องกงฮ่องกงนะส่วนมากเขาจะมีเขาจะทำงานมาแล้วเขา ได้บัตรประชาชนแล้วเขาจะหางานทำอะไรกันนะเขารู้ภาษามั่งอะไร เขาก็หางานทำใช่ไหมล่ะ แต่ส่วนน้อยที่ว่าไม่ทำงานน่ะนะส่วนน้อยอะนะ บางคนก็มาก็อาจจะทำนู่นทำนั่นทำนี่นิดๆหน่อยๆ แล้วก็หยุดแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเงี้ยเหมือนกบน้อยสมัยแรกๆมา ก็ทำอยู่นิดๆหน่อยๆจะไม่ได้ทำมันไม่ใช่งานตลอด อ่าเป็น อ่าขายผ้าจ้ะ ขายผ้าส่งออก ขายผ้าส่งออกหมายถึงว่าเราซื้อเสื้อผ้าที่ฮ่องกงเนี่ย แล้วก็ไปไปขายที่ฝรั่งเศสก็ทำอย่างนี้นะจ๊ะก็ทำไม่นานก็ทำไม่นานพอดีท้องซะก่อน ก็รายได้ก็ดีนะรายได้ดีเพราะเราต้องไปส่งเอง อย่างนั้นก็ ถ้าเกิดเราไม่ไปส่งเราก็ เราก็ส่งไปทางไปรษณีย์ ทีนี้ กำไรมันน้อยไงส่งไปทางไปรษณีย์กำไรมันน้อย ทีนี้เราไปส่งเองเนี่ยกำไรมันก็จะเยอะกว่าใช่ไหมเราไปก็สองสามวัน เราไปก็สองสามวันเราก็กลับแล้วใช่ไหมล่ะเราค่าใช้จ่ายเราก็ไม่เยอะอะไร ก็ทำมาทำมาทำจนจนท้องก็เลยเลิกทำก็เลยเลิกทำอยู่ รายได้ดีจะทำทำงาน ไปฝรั่งเศสรายได้ดีจ้ะเพราะว่าทางฝรั่งเศสเนี่ย ก็ไปส่งของกับอ่าเป็นกับคนที่ เขารับเขารับซื้อเสื้อผ้ารับซื้อของอะนะ ก็รายได้ดีเพราะว่าทางนู้นเขาขาดแคลนเขาขาดแคลน ก็เป็นห้างมันมีห้างแล้วทีนี้เขาก็รับของรับอะไรมันยากลำบากแล้วทางฝรั่งเศสอะ ทีนี้ก็ส่งต่อส่งต่อต่อกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรับรับเอาไปขายในห้าง ทีนี้รายได้มันก็ดีเพราะว่าเขาทางนู้นเขาขายดีพี่น้องขายดีมากเลย ทีนี้เขาอยากจะได้เยอะๆไงเราก็ทำไม่ไหวหรอกใช่ไหมล่ะคนก็ไม่ค่อยจะทำกันนะเพราะว่า ถ้าซื้อตั๋วเนี่ยมันจะแพงใช่ไหมซื้อตั๋วแพง อย่างเราเราซื้อตั๋วถูกเราซื้อตั๋วถูกไปไง ซื้อตั๋วซื้อซื้อตั๋วไม่กี่พันเองห้าหกพันเราก็ไปแล้วไปสองสามวันเราก็กลับแล้ว ห้าหกพันบาทนะนะ <laughs> ไม่ใช่ห้าหกพันเหรียญนะห้าหกพันบาท เพราะว่าสามีทำงานสายการบินก็ซื้อซื้ออ่า ซื้อตั๋วได้ถูกจ้ะ นี่ก็ทำอยู่พักหนึ่งก็ไม่ได้ทำแล้ว ตอนนี้ ตอนนี้ไม่มีอะไรนะฐานะก็ ก็อยู่ได้จ้ะเพราะว่า สามีก็ทำงานลูกลูกสาวก็ทำงาน อะไรอย่างเงี้ย ก็อีกหน่อยก็อีกสามปีอีกสามปีสามีก็จะเกษียณแล้วจ้ะทำงานอีกสามปีก็จะเกษียณแล้ว คิดว่าจะไปอยู่เมืองไทยแหละกำลังดูให้เขาดูที่อยู่ที่นี่ ที่แรกว่าจะซื้องานหนึ่งใช่ไหมงานหนึ่งก็อาจจะขายแสนห้านะถ้าเกิดซื้ออย่างแพงอะนะ ทีนี้สามีบอกว่ามันเล็กเกินไปเขาบอกมันเล็กเกินไปแค่งานเดียวมันก็ปลูกบ้านได้ก็หลังเท่าเท่าที่เราอยู่ที่ฮ่องกงเนี่ยประมาณเนื้อที่ประมาณนี้ใช่ไหมละงานหนึ่งอะนะ แต่ทีนี้ก็บอกเอาเอาเป็นสองงานแล้วกันก็ว่างั้นสองงานแล้วก็บอกว่าตีราคาไปให้เขาอะนะ ก็บอกว่าถ้าสองงานนะประมาณสามแสนนะเราก็ว่าอย่างนั้นประมาณสามแสนก็บอกไม่เป็นไร ซื้อซื้อให้เยอะๆหน่อยจะได้มีเนื้อที่บางทีอยากปลูกดอกไม้ อยากปลูกผักปลูกอะไรมั่งจะได้มีที่เดินมั่งก็ว่าอย่างนั้น สามีอะนะสามีไม่เป็นไร เอ้ย ไอเราก็ไม่อยากเท่าไหร่หรอก <laughs> เป็นคนที่อยู่ที่ไหนก็อยู่ที่นั่นเป็นคนที่อยู่แบบอยู่อยู่ไปที่ไหนก็อยู่ยาวอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะ เป็นคนชอบย้ายไปไหนอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบไปไหนอ่ะพูดพูดง่ายๆเป็นคนที่ไม่ชอบไปไหนจ้ะเป็นคนที่อยู่ติด อยู่ที่ไหนก็จะอยู่ติดที่นั่นเป็นคนอย่างนี้ ทำให้ยุ่งยากลำบาก เอ้ยเมื่อยพี่น้องไม่ใช่อะไรหรอก เมืองไทยกับฮ่องกงไปไปมามา มันก็ยุ่งยากอยู่นะ ขี้เกียจจ้ะพี่น้อง จริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยกระตือรือร้นเท่าไหร่หรอก <laughs> อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ขอให้มีข้าวกินมีที่มีที่ให้หลับนอน เอ่อแค่นี้พอมีเงินใช้ตลอดชีวิต แค่นี้คิดแค่นี้นะไม่ได้คิดอะไรไม่คิดอยากจะมี บ้านมีรถมีที่ดินมีอะไรก็แล้วแต่ฮะมีเยอะแยะมีอะไรสมบัติเยอะแยะเป็นคนที่ไม่อยากได้จ้ะพี่น้องเป็นคนอย่างนี้ เป็นคนที่ไม่ค่อยอยากได้อะไร มีมีบ้านให้อยู่นะมีข้าวให้กินมีที่ให้หลับให้นอนมีเงินให้ใช้ไม่ต้องเยอะมากมายให้พอมีใช้ตลอดชีวิตแค่นี้ก็พอแล้ว ไม่อยากได้อะไรอะพูดจริงๆอะ ไม่คิดนึกอยากได้เลยนะพูดจริงๆนะ <laughs> ขอแค่มีเงินใช้ มีเงินสักก้อนหนึ่งใช้ ตอนแก่ มีเงินสักก้อนหนึ่งใช้ตอนแก่อะแค่นี้นะคิดแค่นี้นะไม่ได้คิดว่าอยากจะได้อะไรเลยนะพูดจริงๆอะนะ ไปแล้วจ้ะพี่น้องแค่นี้จ้ะไปแล้วจ้ะบ๊ายบายจ้า